มาแล้วครับ Fortuner TRD นะครับ ปี 2007 ครับ คันนี้ TRD แท้โรงงานครับ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้4 wheel ตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้น็อตไม่ขยับเลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ รถเพิ่งมาถึงครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดไฟอะไรเลยครับ ขายแค่ 325,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ 325,000 บาท มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านในทั่วประเทศครับ Fortuner TRD แท้โรงงานนะครับ ปี 2007 ครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel ดีเซลสีขาว โรงงานครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับน็อตไม่ขยับคันนี้สวยจัดๆเลยครับ สวยมาก รถเดิมๆบางๆเลยครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอน 325,000 บาท รับเถินทุกรุ่นนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ดีเซล สวยจัดๆเลยครับ หาใช้อยู่ไม่ผิดหวังครับผม
ไม่เป็นไร